ฮัลโหลแอนแม็กแอนแม็กได้ยินผมไหมแอนแม็กไอที่มันเขียนว่า God ไอนี่มันคือใครวะไอไอจีโอไอเนี่ยใครวะไอพนักงานขายไก่น่ะใครวะไอดีเจ็ดอะไอเกียวป้าแอนแม็กไอที่มัน
เออ ไอ้เกียวมันคือไอ้เกียวอืม
เมื่อกี้มันมายิงแล้วมันด่านะผมฟรีไมค์ไปนะเมื่อกี้นะ
เฮ้ยฟรีไมค์ใส่มาทำไมโอ้
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ไอ้เกี้ยวมันปีนเกี่ยวนะพี่เอาจริงนะ
มันปีนเกลียวเนี่ยมันบอกมันเป็นมันมันเป็นเฮียอะไรแล้วผมก็ฟรีไมค์ไปแอนนะโอ้
ปีนมาก
เอ้ยโอ้มันปีนเกลียวครับเป็นเรื่องปกติครับน้องเกียว
เนี่ยแอนแม็กแอนแม็กเนี่ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมทำเสียงให้เวลามันบอกเป็นเฮียอะไรแล้วผม
ไม่เอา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 อยาอยาอยา
ไอ้ผมว่าแอนแม็กเอ็ดแม็กอยากต่อยไอเกียว I wonder if you know how they need in Tokyo if you see me that you me it that you know to have to go R and furious dip dip dip
โตเกียวดิฟ
เอาเรื่องว่ะ
รอผมนะเป็นมีที่หนึ่งต้องเป็นของผมโอ้เอ็นมีผมตกว่ะไฟไหม้ว่ะไฟไหม้ไฟไหม้
ไปนะ
โง่แล้วเลยเนี่ย
ตายหมดเลย
ปัง ที่หนึ่งอีกแล้วว่ะแย่ว่ะ
โอ้เอ็นมีกูแบบนี้ต้องโดนผมเซ็กโจนะตรงเนี้ย
<laughs>
ไงพี่แม็กไงพี่แม็ก
มามันมันน่าติดปีอะแอด
ไปด้วยครับเอ็นมี
พอดีมีพอดีมาขอคำแนะนำหน่อย
เออว่ามา
พอดีว่าได้รับหน้าที่คุมดรัมเมเยอร์แล้วใครมีคำแนะนำไหม
บาโคซีโร่
คุมดัมเมเยอร์โอ้ตายแล้วมาขอคำแนะนำดัมเมเยอร์จบเลยว่ะแบบนี้
ลาออกนะลาออก
เดินเดินอย่างเดียวครับแล้วก็ควงไม้กระบองไปด้วยเหมือนเหมือนยกดัมเบลฮึบฮึบฮึบ
ซัมเมอร์ก็เคยเป็นดัมเมเยอร์ใช่ไหม
ไม่ใช่ผมเป็นเด็กในวงดนตรีครับเป่าทำเป็ด
อ๋อเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
อ๋อวงโยธวาทิตปะวงโยธวาทิต
ใช่ วงโยธวาทิตเป็นหัวเสือไม่เอา
สุดยอดสุดยอด เฮ้ยเจอกูไอ้อ้วนซัมเมอร์เฮ้ยโอ้เกี๊ยวน้ำลายซิ่งทำไมบ้างเนี่ย
แอนแม็กผมผมจะพูดไก่เกียวนะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเกียวมึงฟังกูไว้คุยมึงจะคุยกับกูมามาคุยกับ Discord นี่สัตว์เดี๋ยวกูฟรีไมค์โชว์
มาเข้าที่ขอมาน้องเกี๊ยวมาคุยกัน
เย็ดเย็ดเอาอ่ะเย็ด
ไอ้แม็กไปไล่ลุงจอนน่ะกล้าไม่กล้าด่าไม่กล้าด่าใน Discord แล้วรู้
อะไรนะ
มันมันสดแค่ในเกมนะ
อืม
เอาเอาอีกทีอีกทีดิ
ก็ไปคุยกันในเกมทางนั้นนะ
อีก
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเจอมันผมบูทไมค์โชว์เลย
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วเจอไอ้เกี๊ยวแล้วไอ้เกี๊ยวทำอะไรอยู่ที่ไร่ไร่กัญชาเนี่ยนะเจอตัวแล้ว
ไปดูไปดูคนเดียว
น้องเกี๊ยว มานี่ครับมานี่ ไอ้เกี๊ยวนี่ไงซัมเมอร์มาหาแล้ว <laughs> ส่งมาหานะส่งมา
เกินนะ
ยืนคุยกันนะยืนคุยกันเลย
ศึกน้ำลายซิ่ง ศึกน้ำลายซิ่งว่ะพี่
น้ำลายซิ่ง
ศึกน้ำลาย
ต่อย ก็โดนไอ้เลิฟ
น้ำลายซิ่งปล่อยให้น้องๆได้คุยกันสองต่อสองนะเคลียร์ใจเออ
โดนเลิฟมา
ผมเป็นพนักงานเซเว่นอยู่เนี่ยแอนแม็ก
พนักงานเซเว่นคืออะไร
ไอ
อยู่ไร่ลุงจร
มันมันล้อไปไล่ลุงจอน
ใครอยู่ไรวงจรเฮ้ยเดี๋ยวไปหาไอ้เกี้ยวเหรอ
มาอยู่ไหนวะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยโอ้ตามล่าไอ้หน้าเกี้ยวทำไมพวกเองทำงี้เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว
ไล่ลุง เอาเลยเอาเลยเอา
เฮ้ยไอ้เกี้ยวติดดาวอีกแล้ว
เอาเลย
เฮีย
อ้าว
บุลบุล
น้องเกี้ยวน้องต้องเข้าคุกนะครับน้องต้องเข้าคุกนะครับน้องเกี้ยว
ไอ้โง่เกี้ยว
น้อง ไม่ได้ครับนี่รถพี่ครับน้อง
เอาเลยพี่เอามาเลย
นู่นไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วเฮ้ยเกี้ยว เฮ้ยเกี้ยวจะโดดเขาอ่ะมันจะโดดเขา
เฮ้ยโดนเขา
เฮ้ยอย่าคิดสั้นน้องอย่าคิดสั้นอย่าคิดสั้นอย่าคิดสั้นไอ้เกี้ยวอย่าคิดสั้นอย่าเพิ่งคิดสั้นโอ้ไปทำงั้นไปทำงั้น มานี่มานี่ให้พี่ดูแลให้พี่ดูแลให้พี่ช่วยดูแลครับ
เอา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 
อ๋ออ๋ออ๋อซัมเมอร์ชอบซัมติง
เอาเอ็ม ขอโทษขอโทษขอโทษเอ็มลงเท้าให้ผมหน่อย
ให้พี่ช่วยดูแลออกไปออกไป
ไปสบายนะ
เล่เอ้ย
พี่ช่วยดูแลให้พี่ช่วยดูแลน้องเองน้องเกียวเอาหมัดถูหน้าเบาๆโอ้ยเอ้าเกมหลุดอีกแล้ว
คุกก็ดี
เอ้ยโอ้เสียงเบาเวียวแต่ตัวเบาหวานนะเอ้ยเอาอีกแล้ว
ตอนตอนยอน
เฮ้ย
เฮ้ยซิงซิงซิงครับซิงครับ
เฮ้ยอย่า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 ยิงอย่ายิง
ปล่อยเลยจื้อ
อย่ายิงและคือผู้บริสุทธิ์
กูวิ่งหนีแล้ว
เฮ้ยทำอะไรซัมเมอร์ได้ครับทำอะไรซัมเมอร์ได้ครับและซัมเมอร์เองก็คิดเหมือนกัน
เย้ ไอ้สวะไอ้สวะ
ด่าอะไรกันนะ
โอ้ลุกแล้วอ่ะโอ้
โอ้ไอสวะคำนี้มันพูดมาได้ไงด้วยอารู้เพื่อนเองโดนยิงตายเองไม่คิดจะทำอะไรบ้างเหรอแถมโดนด่าสวะอีก
ไป
มันยอมไม่ได้นะ
ไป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 
มันยอมไม่ได้ว่ะ
เอ๋คำคำเดียว
ไปไปไป
ต้องเข้าตัวแก๊งมายิงกันละอารู้อยากยิงเองว่ะ
อุ้ยยิง
ยึดเลยครับยึดเลยอย่าเข้าครับเจอกันเย็นเลย
โอ้แย่ว่ะคำนี้ โอ้ยบัดยานะ
คำมันสดเกินนะ
เฮ้ยตัวรัดเล่นก็ได้ครับตัววอลเล่นเข้า
แย่นะ ยิงเขาได้ด่าเขาโดนเขายิงกลับเงียบกิ๊บ มันคือแล้วเอามาจากไหนครับยิงเขาได้ด่าเขาโดนเขายิงกลับเงียบกิ๊บโอ้ แย่ว่ะ
โอ้เนี่ยว่ะ
โอ้เดี๋ยวก็เดี๋ยวเราเข้า safe zone แล้วเราก็ยิงอาหลูเลยละกันเอ้ย war zone นี่หว่าเอามาน้องมันอาหลูนี่ ไปไหนครับ มานี่ครับเอาปืนมาหรือเปล่าประมาทเล่นเลยนะไม่เอาปืนมานะเฮ้ย อะไรครับอะไรครับอะไรครับมานี่ครับมานี่มานี่ มานี
ปล่อยครับปล่อยครั่บปล่อยครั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 บ
อย่าวิ่งครับอย่าวิ่งเฮ้ยปล่อยครับอู้น้องปิงปล่อยนะไอ้รู้จำไว้ไอ้ปิงปล่อยไว้ชีวิตเองนะเฮ้ยถอยพวกเราถอยโอ้ยปิงเองใจดีเกินว่าปล่อยครับอย่างนี้ไว้ชีวิตเขาเขาจะแว้งกัดเองนะไว้ชีวิตเขาอย่างนี้เองก็จะเสียใจทีหลังพี่บอกไว้เลย
ยิงเนี่ย ไม่
สวัสดีครับเอ็นมีเอ็นไอไอเกี้ยวมันไปละหมาดนะ
โดนแล้วนะ
เอ้ยเกี้ยวจะไปละหมา
เธอคงไม่ขาดไปละหมาดทุกวันทุกวัน
เกี้ยวจะไปไหน
เออจะไปไหน
เฮ้ยเธอจะไปไหน ทำไมพูดอย่างนั้นน่ะน้องปิง
ฉันจะไปกินเหล้า
มันใส่อารมณ์เกินนะใส่อารมณ์เกินฉันจะไปกินเหล้า
ขอตังค์หน่อยครับพี่
<laughs> ผมไม่มีฮะผมไม่มี
ไอ้จอฟ้า
ไอจอฟ้าอุ้ย
อุ้ย อู้เขาสุด
<laughs> ไม่ได้นะไฮจอฟ้าไม่ได้นะ
ไอ้ อู้มันมันมาต่อยผมแล้วมันลงล่องเองนะโคตรควายนะไอ้ไฮ
ไฮจอฟ้าโอ้
ข้างหน้าอ้าตกอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยก้อนเลียก้อนเลียภาคสองก้อนเลียมันสมัครดีใหม่มาว่ะ
อะไรวะ
<laughs> ไอ้เกี้ยวหนักแล้วว่ะไอ้นี่ Discord ก็โดนแบนโอ้ชู
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยปิงไอ้สัตว์มันทำให้กูตกไอ้เหี้ย